สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและมีดหมอควาญช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านพิจารณากันนะครับ ครับขออนุญาตเริ่มจากมีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ มีดหมอหลวงปู่ศุขเล่มนี้นะครับเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้ ความยาว 12 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบจะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่ง เป็นมีดที่มีความสวยงามและเก่าแก่มากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ ใต้ด้ามมีดจะมีรอยจานของหลวงปู่ศุขด้วย นี่นะครับ เป็นมงคลมากๆนะครับเป็นสิริมงคลแล้วก็หายากด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้ามมีดของมีดเล่มนี้จะเป็นหวายถักอย่างดีนะครับ หวายนี่อายุก็มาพร้อมกับมีดนะครับก็คือมีดเล่มนี้อายุจะอยู่ที่120 ปีขึ้นไปนะครับเป็นมีดที่มีความเก่าแก่มากๆนี่นะครับ กั่นที่รัดฝักก็เป็นหวายเหมือนกันนะครับหวายแบบเดียวกับที่รัดด้ามเลย จะมีความสวยงามมีความประณีตนะครับ เป็นเอกลักษณ์ นี่นะครับความเก่าของมีดเล่มนี้ก็คือว่าเก่าจน ไม้แตก รอยแตกตามธรรมชาตินะครับรอยผ่านกาลเวลา ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ไม้เก่าๆก็ย่อมมีลักษณะแบบนี้นะครับ และนี่นะครับมีแหม เรียกว่า กั่นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าแหมหรือกั่นนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ศุขก็จะเป็นแบบนี้ครับ การเข้ามีดเข้ากั่นจะไม่เหมือนของ หลวงพ่อเดิมนะครับ จะแตกต่างกันนะครับของหลวงพ่อเดิม ตรงนี้จะเป็นกั่นก็จะมีเงินมีทองเหลืองมีเหล็กน้ำพีนะครับแต่ของหลวงปู่ศุขจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นเหมือนทองเหลืองที่นำมาถักนำมาม้วน บริเวณตรงด้ามมีดนะครับก็ซึ่งเป็นอะไรที่ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ของมีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยนะครับเดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ขออภัยหาก ไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้แสงไม่ค่อยมี แล้วก็ผมไลฟ์ค่อนข้างเช้าด้วยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะด้านในของใบมีดจะเป็นแบบนี้ <coughs> มีดหมอหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ลักษณะใบมีดจะค่อนข้างเรียวและยาว จะไม่ใหญ่ และจะไม่ค่อยหนาเหมือนพระเกจิรูปอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีการตอกอักขระยันต์ไว้ชัดเจนนะครับ ยันต์ต่างๆก็ตอกได้ชัดดีนะครับ มีดหมอเล่มนี้ทั้งใบและด้ามและฝักอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ มากๆเลยแหละครับ นี่นะครับ เจ้าของเดิมเก็บรักษาไว้ดีมาก ขออภัยหากไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากวันนี้แสงน้อย <coughs> นี่นะครับ ลักษณะลวดลายก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งทั้งสองด้าน มีความสวยงามเข้มขลัง ดีเยี่ยมนะครับ วัตถุมงคลที่มีอายุ100กว่าปี 120 กว่าปีแบบนี้นะครับ อยู่ในสภาพนี้ได้ต้อง บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์นะครับ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ นี่นะครับ สภาพดีมากๆ พุทธคุณดีนะครับ ตอกลวดลายต่างๆ ก็ทำได้คมเข้มสวยงามนะครับ บริเวณสันด้ามมีดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกท่านพิจารณานะครับ ความเก่าของเหล็ก เหล็กเก่าๆ ต้องอยู่ในสภาพนี้นะครับ ธรรมชาติไม่เคยโกหกเรานะครับ เพียงแต่เราต้องดูเขาให้เป็นแค่นั้นเอง นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0647210959 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ นี่นะครับ มีดหมอหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ฝากไว้ให้ทุกท่านพิจารณาด้วยนะครับ อยากจะให้มาดูเล่มจริงนะครับ เล่มจริงสวยกว่าในกล้องเยอะมาก นี่นะครับ ทุกท่านครับ วันนี้แสงน้อยด้วยก็อาจจะทำให้การถ่ายออกมาได้ไม่สมบูรณ์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ นี่นะครับ ด้ามมีดมีรอยจานของหลวงปู่ศุขด้วย สวยงามและหายาก ท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรมาทักไลน์มานะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ นะครับ จบไป1เล่ม เดี๋ยวต่อมานะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะครับ เล่มนี้ก็เก่าแก่เหมือนกัน อายุก็ร่วม100ปีเหมือนกัน100กว่าปีเหมือนกันนะครับ เป็นมีดหมอ เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิม ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่16นิ้ว เฉพาะใบจะอยู่ที่9นิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดขนาดใหญ่ จับถนัดมือนะครับ เป็นมีดควานช้าง นี่นะครับ เก่าแก่เหมือนกัน แต่ว่าเล่มนี้ส่งไปรัดหวายใหม่นะครับ เนื่องจากของเดิมได้ชำรุดไปแล้วนะครับ ไม่มีผลประพุทธคุณใดๆทั้งสิ้นนะครับ ความเก่าแก่ของมีดเล่มนี้ท่านพิจารณาดูที่ไม้นะครับ ไม้มีรอยแห้งและแตกนะครับ ทั้งด้ามและฝัก ก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาตินะครับ มีดเก่าๆก็ย่อมต้องมีรอยให้เห็นเป็นธรรมดานะครับ นี่นะครับ รอยแตกของฝักไม้ ทุกท่านอย่าได้มองเป็นตำหนินะครับ ให้มองเป็นสัญลักษณ์ของความเก่าแก่ ให้มองเป็นเอกลักษณ์ของธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลที่ผ่านกาลเวลามายาวนานนะครับ และยิ่งเป็นไม้ด้วยแล้วเนี่ยนะครับ เป็นฝักไม้ด้ามไม้แล้วเนี่ย ย่อมมีร่องรอย เป็นเรื่องปกตินะครับ ธรรมชาติไม่เคยโกหกใครนะครับ เราต้องดูเขาให้เป็น นี่นะครับ เล่มนี้สวยงามแล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ เหมาะมากเลยสำหรับเอาไปไว้ในห้องพระหรือจะเอาไว้บนหิ้งก็ดีนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ด้านในนะครับ จะเป็นลายเสมาใบโพแบบยุคต้นนะครับ เป็นโพเต็มใบ เป็นโพยกต้นและอยู่ในยุคต้นนะครับ มีดหมอเล่มนี้ เก่าแก่สวยงามอายุ100กว่าปีนะครับ กั่นทำมาจากเหล็กอย่างดีนะครับ นี่นะครับ กั่นมีดเป็นเหล็กดีมากๆนะครับ เหล็กดีเหล็กหนา ใบมีดก็อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ และมีขนาดที่ใหญ่นะครับ เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่นะครับ แต่ลวดลายนะครับ ใบมีดนะครับ ด้ามมีดฝักมีดทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม น่าเก็บ น่าสะสม น่าศึกษานะครับทุกท่านครับ ใครมีห้องพระเอาไว้ในห้องพระก็จะดีมากๆนะครับ เป็นสิริมงคลแก่บ้านนะครับ ปรับฮวงจุ้ยที่ไม่ดี ปกป้องคุ้มครองกันคุณไสยนะครับ นี่นะครับ อะไรที่ไม่ดีจะไม่สามารถ กล้ำกลายเข้ามาในบ้านเราได้นี่นะครับฝากไว้นะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้สวยงามมากๆนะครับความยาว16นิ้วเฉพาะใบ9นิ้วครึ่งนะครับ เป็นมีดหมอที่ มีขนาดใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับของหลวงพ่อเดิม ก็จะเหมาะกับการตั้งไว้ใน หิ้งพระนะครับในห้องพระนะครับ จะดีมากๆเลย นี่นะครับหรือใครจะใช้ทำน้ำมนต์ก็โอเคนะครับ ทั้งมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีดหมอหลวงปู่ศุขนะครับ <coughs> สามารถใช้ทำน้ำมนต์ได้หมดทุกเล่มทุกไซส์ทุกขนาดนะครับขอให้เป็นของแท้ของจริงมีพุทธคุณทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับทุกท่านดูความเก่าแก่นะครับของเนื้อไม้นะครับ ไม้ที่ผ่านกาลเวลามาร่วม100 ปี นะครับผ่านกาลเวลามา100 กว่าปีต้องมีลักษณะ แบบนี้นะครับ <coughs> ต้องมีรอยแห้ง รอยแตกเป็นธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมชาติ ของวัตถุมงคล ที่มีอายุเยอะๆนะครับ ดูให้เป็นนะครับ <coughs> อย่ามองว่าเป็นตำหนินะครับ แต่ให้มองว่าเป็น สิ่งที่ <coughs> ธรรมชาติเขามอบไว้ให้นะครับใครจะปลอมแปลงก็ไม่ได้ <coughs> นี่นะครับ มีเล่มนี้ก็มีขนาดที่สวยงามนะครับ สวยงามเข้มขลังพุทธคุณดีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0647210959 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ท่านใดไม่สะดวก โทร ก็ไลน์มาคุยกันนะครับ วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับเนื่องจาก อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเลยทำให้ไม่มีแสงที่ ลอดผ่านมาเลยนะครับเลยทำให้วิดีโอเนี้ยค่อนข้างมืดไปสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะทำให้ทุกท่านได้เห็นวัตถุมงคลที่ ไม่ค่อย จะอยู่ในโทนที่สว่างนักเหมือนปกตินะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ จริงๆอยากให้ทุกท่านได้มาดูเอง ที่บ้านผมมากๆเลยนะครับ ถ้าดูในวิดีโอยังไงก็ไม่สวยเท่าของจริงหรอกครับ นี่นะครับผมอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับทุกท่านครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมา พูดโทรมาคุย ผมส่งฟรีทั่วไทยนะครับนัดรับก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่งให้ฟรีทั่วจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ และพื้นที่ใกล้เคียงก็ไปได้นะครับทุกท่านครับ อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นเล่มจริงของจริงนะครับ จะสวยกว่าในวิดีโอและรูปมากนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ